ขออนุญาต sound check ก่อนนะคะ ฮัลโหล check check one two one two ฮัลโหล check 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 ฮัลโหล one two one two one two ฮัลโหล check check one two one two ฮัลโหล check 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 ฮัลโหล one two one two one two three hello hello check check one two one two one two check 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 ฮัลโหล check check ฮัลโหล check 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 ฮัลโหลฮัลโหล check check
ขอไมค์ตรงนี้ขึ้นหน่อยค่ะ
check check ฮัลโหล check check ฮัลโหล check check ฮัลโหลฮัลโหล check check พวกเรา Metal Slug พร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา Metal Slug ค่ะ ลวดลายร้อนแรงแสงใจทุกคน อินเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกทีย้ายทีเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังกี่ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลอง ต้องคลีกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ รักกันแล้วเธอละอาจเป็นจังหวะ ยังไง ได้ใจได้ใจไม่ใช่ตั้งใจ เอาใจฉันไปละไม่ทันได้ตั้งตัวได้อีกได้อีกยังต้องใจได้อีกอยากปล่อยลีลาลอยลอยต้องลอยไม่ชัวร์แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองฟังเพลงนั้นดูหน่อยอยากให้ฉันลองเดี๋ยวดูไม่ต้องบอกขอจากใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนมาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอมันมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอละแต่ฉันว่ายังไง มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอมันมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอละแต่ฉันว่ายังไง ขอเสียงให้มือกีตาร์หน่อยค่ะ ขอเสียงชาวร็อกหน่อยเร็ว อย่า มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นมันจังหวะรักแล้วเธอล่ะแต่ฉันว่ายังไง มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นมันจังหวะรักแล้วเธอล่ะแต่ฉันว่ายังไง มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นมันจังหวะรักแล้วเธอล่ะแต่ฉันว่ายังไง Yeah! Clap your hands everybody! ขอเสียงมือสองข้างทุกคนได้ไหมคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่อยมาแล้วมันเปลี่ยนไปมองไปทางไหนสวยงามกว่าใครทั้งนั้นทั้งโลกก็ดูแปลกไปเพราะรอยยิ้มชวนถูกใจมองฉันสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายังไม่งามแต่กันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันถูกใจก็ไม่แค่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี โอ้โห อยากจะร้องดังๆพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังๆพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันอยากจะร้องดังๆคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องให้ดังๆแต่ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันและจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันถูกใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ โอ้โห ชาดาดาดาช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 าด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 าชาดาชาดาชาดาดาดา ชาดา นักร้องนำคนใหม่ค่ะ มือคีย์บอร์ดคณินค่ะ มือเบสแพรวาค่ะ มือกลองปอปอค่ะ เนมมือกีตาร์ค่ะ ท่อนต่อไปช่วยกันร้องได้ไหมคะ พร้อมนะคะ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันอยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงหนึ่งวันให้ฉันได้ทำในใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มาถึงฟ้าต้องรู้ว่ามันสุขใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ ชาดาดาดำชาดำชาดำชาดาชาดาชาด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 ำชาดำชาดำชาดาดาดา ชาดำชาดำชาดำชาดาชาดาชาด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 ำชาดำชาด ดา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  พวกเราแมทเทิลสลักขอขอบคุณท่านคณะกรรมการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมไม่เป็นห่วงนักร้อง ผมเป็นห่วงผู้ปกครองนักร้อง เต้นสนุกกว่านักร้องอีก
น้องๆเชิญด้านหน้าครับผม
คุณแม่คนไหนฮะ มือกลอง โอ้เชียร์มือกลอง อ๋อ ดีลูกหน้าตาเหมือนพ่อลูก เชิญครับ
เอาละครับ อาจารย์ต่อยครับผม
นู่นชื่นชม super mom super bad dad ทางด้านนู้นนะครับ โอ้โห โดดมาตั้งแต่บนเวทีนะครับ เนี่ยคุณชอน
ผม
คุณก็ให้ผมคอมเมนต์วงที่คอมเมนต์ยากด้วย
มัน
ทั้งสองวงเลยนะครับ
เป็นปัญหาของกรรมการนะครับวันนี้
พี่มี่นักร้องนำ high power มากนะครับ บนเวทีนะครับ วันนี้ คุณสุดมาก เมื่อตอนบ่ายผมเดินมาตรงลานจอดรถ ผมเจอ เจ้ามือ คีย์บอร์ด ใช่ไหม เราทักกันอยู่ตรงนั้น แต่ทักไม่รู้จักกันนะเราก็ได้แต่บอกว่าอ่ะมาแสดงวันนี้ใช่ไหมเอาให้เต็มที่นะ น้องก็หันมาไหว้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เต็มที่จริงๆ เป็น background ให้เพื่อนได้อย่างดีที่สุดวันนี้นะครับ ชื่นชมทั้งวงนะครับ คืออย่างนี้ ฝากถึง ผู้ควบคุมวงนะครับ ผู้ฝึกสอนทุกท่านนะครับ เด็กเด็กในวัยเนี้ยอาจจะต้องให้เข้าใจเรื่องของ balance เรื่องของ dynamic บางทีถ้าเราสาดเข้าใส่กัน มากเกินไปเนี่ยมันจะผิดจังหวะจะโคนของดนตรีไปนะครับ บนเวทีมันมีเรื่องของ music แล้วก็มีเรื่องของ entertainer ซึ่งวงนี้มี entertainer เยอะมากนะครับ มีครบมากนะครับ ชื่นชมครับ ชื่นชมพวกเรานั่งนั่งคุยกันระหว่างกรรมการเนี่ยว่าโอ้โหวงนี้มัน สุดจริง ๆนะครับ ไปต่อครับ
ขอบคุณอาจารย์ต่อยครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ